สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องจะมาบอกความฝันบ่าวหน่องเองครับ ฝันล่ะครับฝันโค้งสุดท้ายพอดีแต่บ่ฮู้เด้อว่าเลขสิเป็นตัวใดและก็เลขสิออกตัวใดเพราะว่า ลักษณะฝันน่ะ มันเหมือนกับเป็นฉากเป็นฉาก บ่าวหน่องก็เลยบ่ฮู้ว่า จะจับจุดตรงไหนแต่ มันก็มีจุดสำคัญ จุดเด่นๆให้ทุกคนได้รับรู้ได้รับฟัง ก็ลองแปลตัวเลขซอยบ่าวหน่องไปนำนะครับเนาะแปลบ่าวเลขเอแปลเลขซอยบ่าวหน่องไปนำว่าฝันนี่เลขมันสิออกแบบใดมันสิเป็นมาจังใด จังใดก็ลองฟังความฝันมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่าวหน่องฝันบ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟังตอนแรกก็ว่าแต่สิบ่ฝันแล้วล่ะ ก็เลยมื้อนั้น ก่อนสินอนน่ะก็เลยบอกว่า บอกทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮานับถือบอกว่า คันอยากให้ฝันหรือถ้าผู้ใดอยากสิมาให้โชค ก็มาเข้าฝันก็มาบอกในเด้อว่าซั่น ก็ฝันอีหลีครับ คันบ่าวหน่อง บ่าวหน่องแฮงอยากฝันซุมื้อ อยากฝันทุกมื้ออยากจำได้ทุกมื้อเพราะจะได้เอามาบอกให้ทุกคนได้ฟัง งวดนี้วันที่หนึ่งธันวาคมหกหกเฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าครับผมทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้มันขึ้นไปให้มันอยู่ที่โชคให้มันอยู่ที่ดวงเนาะครับเนาะอ่ะ เว้าไปก็สิยาวแต่ว่าเลขต่องวดที่บ่าวหน่องให้ไว้ ที่บ่าวหน่องมักเนาะ บ่าวหน่องก็มักห้าสาม ห้าสามกับเก้าเจ็ด ที่บ่าวหน่องมักห้าสามกับเก้าเจ็ด ที่บ่าวหน่องมักตอนนี้แล้วก็ อีกเดี๋ยว เบิ่งก่อนถ้าฟังเบิ่งเลขฝันแล้วก็ถ้าฟังเบิ่งคำแปลของ ความฝันเจ้าของก่อนว่ามันสิเป็นตัวใด ก็จังมาเบิ่งกันเพราะว่าบ่าวหน่องก็สิได้เบิ่งบ่าวหน่องก็สิได้มาเห็นบ่าวหน่องก็สิได้มาเอามาเปรียบเทียบใส่กันนะครับเนาะ คืนนั้น บ่าวหน่องฝันครับบ่าวหน่องฝันเห็น หนองน้ำใหญ่ หนองน้ำใหญ่ บัดนี้ บ่าวหน่องก็เลยไปยืนอยู่ข้างหนองน้ำ ยืนอยู่ข้างหนองน้ำ บ่าวหน่องเห็น ปลาสีทองครับ ปลาสีทองเป็นปลาคอ ตัวสีทอง แต่ เขาได้รับบาดเจ็บครับ ถูกฟัน ถูกฟันตรงหลังมา แผลฉกรรจ์เลยเขาลอยมาหาบ่าวหน่อง แต่ที่แปลกคือ เขาเว้าได้ เขาบอกว่าให้ซอยแน่ ให้ซอยเขาแน่ให้ซอยให้เขาหนีออกจากหมองนี้แน่เพราะว่ามีคนที่ทำลายเขา เขาบอกบ่าวหน่องสิ บ่าวหน่องก็เลยว่า สิให้ซอยจังไดน้อ รถก็บ่มี สิเอาใส่ อันรถกระบะก็บ่มีเฮาสิอุ้มใส่รถจังได บ่าวหน่องก็ วางเสียเนาะ แล้วสิเอาซอยไปจังได พอบัดนี้ เว้าบ่ได้เพราะแป๊บเดียว ปลาตัวนั้นก็ตายครับ ปลาตัวนั้นก็ตาย แต่ที่มันละแปลกก็คือ ตายออกตายแล้วปุ๊บ โตเพิ่นแตกสลายออก กลายเป็นปลาตัวน้อยบัดนี้ กลายเป็นปลาตัวน้อยคือปลาลูกคอกนะ คือปลาลูกคอกแตกเยอะๆสีทองเต็มเลยเด้ เต็มเลยโตซ้ำโตซ้ำที่เขาโอโตโตซ้ำที่มาตอนแรกถามว่าตัวใหญ่ซ้ำใดที่บ่าวหน่องเห็นโตซ้ำคนครับ โตซ้ำคนบ่าวหน่องก็เลยจักสิเฮ็ดจังใด บ่าวหน่องก็เลย เอาน้ำ ตักน้ำใส่หลังรถอีหลาน้อย ตักน้ำใส่หลังรถอีหลาน้อยคือเปิดบ่อออกแล้วเอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่อุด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 หม่องที่มันหัวกะว่ามันน้ำมันสิออกก็อุดอุดอุด แล้วก็คอยตักเอาปลาน่ะ เอา เอาเอามือน่ะ คอยส่วนเอาปลาสองมือส่วนเอาปลาใส่รถส่วนเอาปลาใส่รถจนเบิด แล้วบ่าวหน่องก็เลยเอาเพิ่นไปปล่อยไว้อีกหม่องหนึ่ง หม่องที่ปลอดภัย บ่าวหน่องก็เลยว่าอยู่นี่เด้อ อยู่นี่เด้อ อัน จังสิปลอดภัย ย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งบ่าวหน่องก็บอกเพิ่นอยู่นี่จังสิปลอดภัยบ่มีผู้ใดมากวนบ่มีผู้ใดมาทำลาย สิ่งที่น่าเหลือเชื่อก็คือในฝันน่ะบ่าวหน่องก็ยังงงในฝันบ่าวหน่องคือกัน พอพอไปฮอดปึ๊บ บ่าวหน่องก็จับปลาน้อยๆนั่นล่ะ คือปลาลูกคอกนั่นล่ะ เอาไปไว้ในหนองน้ำอีกหนองน้ำหนึ่ง ที่ปลอดภัย แล้วปลาน้อยๆนั่น ร่วมตัวกัน เป็นปลาตัวเดียวตัวใหญ่ แต่ว่าแผล แต่ว่าแผลนั้นหายไปแล้ว เพิ่นก็บอกว่า ขอบคุณเด้อที่ซอยเพิ่นว่า บุญนี่ จักสิตอบแทนจังใดเพิ่นว่าจังสิพอบ่าวหน่องว่าโอ้ย อย่าอย่าอย่าให้มันเป็นบุญคุณกันเถาะ แค่ว่าได้ซอยเหลือกันแค่นี้ก็ดีใจแล้ว บ่าวหน่องบอกเพิ่นจังซี่ แค่นี้ก็ดีใจแล้ว พอบัดนี้พอเว้าแล้วปึ๊บ เพิ่นก็ หายลงไปในน้ำบ่าวหน่องก็เลยตื่น บ่าวหน่องเลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะ ฝันเฮาแปลกๆแล้วเฮาสิแปลความฝันจังใดบ่าวหน่องคิดในใจเด้แล้วเฮาสิแปลความฝันจังใด คันว่า คันเว้าในจับปลาเนาะคันเว้าในเลขคำว่าจับปลามันก็สิมีอยู่แล้วล่ะก็มีเจ็ดเจ็ดโอ้เจ็ดแปดแม่นบ่ เจ็ดแปดแปดแปด มันก็มีเนาะครับเนาะ แต่ว่าคันเว้าในบ่าวหน่อง บ่าวหน่องว่าฝันบ่าวหน่องดีนะ คันคิดส่วนตัวเลยบ่าวหน่องคิดว่าบ่าวหน่องฝันดีนะ แต่สิถืกเลขบ่หรือสิได้รับโชคจากอีหยังบ่หรือสิเป็นจังไดบ่อันนี้บ่าวหน่องก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าบ่าวหน่องฝันแบบนี้บ่าวหน่องก็เลย เอามาเว้าสู่ฟัง บ่าวหน่องอยากฝันสู่มื้อครับ แต่ว่าฝันแล้วมันจำบ่ได้ก็เลยบ่ได้เอามาบอกสู่ฟัง แต่มื้อนี้ฝันนี่จำได้แม่นเลยบ่าวหน่องก็เลย เอามาบอกสู่ฟัง ก็ลองตีเบิงลองแปลเบิงนะครับว่าเลขฝันบ่าวหน่อง มันสิเป็นแบบใดมันสิเป็นเลขอีหยังฝันว่าปลาคอสีทอง ได้รับบาดเจ็บมาขอความช่วยเหลือ แล้วก็ตาย ตายแล้วก็เป็นปลาน้อยปลาลูกคอกบ่าวหน่องบ่มีรถใส่บ่าวหน่องก็เลยเอาใส่รถอีหลาน้อย แล้วก็เอาไปปล่อยไว้ในอีกทีหนึ่งพอเอาไปปล่อยแล้วปุ๊บปลาตัวนั้นกลับคืนมาเป็นแบบเก่า แต่ว่าแผลบ่มี นี่แหละครับ มันแปลกหม้องนี้ล่ะจะได้ก็ลองแปลให้บ่าวหน่องได้ไหมนะครับทะเบียนรถอีหลาน้อยกะเก้าเก้าศูนย์สองเนาะเก้าเก้าศูนย์สองอายุบ่าวหน่องกะสี่สิบสี่ปีพศวันที่เดือนปีเกิดบ่าวหน่องก็เกิดวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบพศสองห้าสองสองอายุสี่สิบสี่ปี ทะเบียนรถเก้าเก้าศูนย์สองเดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงไว้ให้เบิด แต่ว่าเลขที่แปลจากฝันบ่าวหน่องสิรอจาก เอฟ ซี นะครับเด้อจะได้กับแปลซอยกัน มาละเฮากับมารับโชคไปนำกัน งวดวันที่หนึ่งธันวาหกหกคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนา มีเงินใส่ใจบ่ขาดมือเฮ็ดอีหยังก็ให้เจริญรุ่งเรืองบ่าวหน่องเป็นกำลังใจให้คือเก่าครับผม ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี สวัสดีครับ